กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขาพี่น้องเห็นอยู่นี่คือแม่บายศรีแบบโบราณพี่น้องจ๋าแบบโบราณเลยแหละจ้า นี่อันนี้คือเป็นแม่บายศรีที่พัชชาชอบมากเลยพี่น้องจ๋าแบบโบราณแต่อันนี้ไม่ใช่แบบโบราณดั้งเดิมเด้อจ้าโบราณสมัยใหม่ขึ้นมาแน่พี่น้องจ๋าเพราะโบราณดั้งเดิมนี่รอยเปียรอยอันนี้เพิ่นจะไปอยู่ด้านหลังหมดเลย แต่โบราณทรงนี้เพิ่นจะตรงพี่น้อง เพิ่นจะตรงแล้วเขาใส่ลวดดัดงอเอาแต่โบราณดั้งเดิมนี่ แต่โบราณดั้งเดิมนี่เพิ่นจะโค้งงออัตโนมัติเลยจ้ะมาเบิ่งไหมมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็จะหกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพัชชาจะเฮ็ดมื้อนี้เป็นบายศรีพรมเปิดทรัพย์รับทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเบอร์บายศรีพรม ลูกค้าเพิ่นจะเอาไปถวายพระพี่น้องจ้า นี่พรมเปิดทรัพย์รับทรัพย์บายศรีตัวนี้เป็นอย่างพัชชาจังว่ามากพัชชามากอย่างที่เป็นโบราณพี่น้องจ๋ามีความเข้มขลังดีนะ เบิ่งแล้วบ่เบื่อนะพี่น้องมีความอ่อนช้อยพร้อมแม่บายศรีโบราณ ม้วนนิ้วเอกจ้ะเวลาม้วนนิ้วบางคนก็ม้วนนิ้วแบบให้เหลือหูจนใหญ่เกินเวลาไปเสียบดอกไม้แล้วเพิ่นจะหลวมพี่น้องจ๋าฉะนั้นให้พอดีเนาะจ้ะ นี่ให้มีรูนิดนึงหลังจากนั้นพัชชาก็จะเอาลวดเสียบเข้าไปจ้ะลวดนี่จะเป็นลวดเบอร์สิบแปดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะบัดนี้นิ้วบายศรีให้เป็นสองขนาดขนาดเล็กและขนาดใหญ่พี่น้องจ๋าอืมขนาดเล็กและขนาดใหญ่เด้อจ้ะสองขนาด ใช้แม็กแม็กไว้ นี่จ้ะ เห็นบ่นิ้วแรกนี่พัชชาจะบ่ให้นิ้วโผล่ขึ้นมาหลายจะให้นิ้วบายศรีนี่โผล่ขึ้นมาแค่นิดเดียวพี่น้องจ๋า ไม่ต้องแตกกับบ่เอาเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ให้โผล่ขึ้นมานิดเดียว แม็กหน้าหลังตัดส่วนเกินออก การเข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้เป็นการเข้าช่อแม่บายศรีที่ง่ายพี่น้องจ๋า อืม สำหรับมือใหม่หรือว่า คนที่อยากเรียนเฮ็ดบายศรีเนาะพัชชาแนะนำให้เข้าช่อแม่บายศรีแบบโบราณให้ได้ก่อนก่อนจะไปเฮ็ดแม่บายศรีแบบประยุกต์เนาะจ้าพี่น้องจ๋าจะได้เป็นขั้นตอนไปเนาะ แต่ซุมื้อนี้คนก็นิยมเฮ็ดประยุกต์กันหลายหลายเนาะ แต่พัชชาก็ยังมักพี่น้องมักในความเป็นโบราณ มักในเสน่ห์ของเพิ่น เวลาเอ้ดอกไม้มาแล้วงามอ่อนช้อยดี แม็กเด้อพี่น้องเด้อแม็กมาแล้วเด้อผู้ใดสนใจแม็กเนาะจ้า พัชชาติดงานนะบ่ฮู้ว่าวันศุกร์วันเสาร์สิได้ส่งบ่เนาะสำหรับแม่ๆที่สั่งมาถ้าบ่ได้ส่งศุกร์เสาร์นี่ก็อาจจะเป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าพัชชาเนี่ยเด้อ เคลียร์เวียกเคลียร์งานแล้วก็สิไปส่งให้พี่น้องจ๋าอืม แต่ของนะมาแล้วจ้าแม็กมาแล้วเด้อ แม็กมาแล้วลูกแม็กมาแล้วลูกแม็กนี่พัชชาอยากให้สั่งเป็นกล่องเล็กไปลองใช้ก่อนมันใช้ดีค่อยสั่งกล่องใหญ่ แต่ส่วนมากคนที่สั่งไปก็โอ้ยกลับมาซื้ออีกคือเก่าพี่น้องลูกแม็กใช้ดีและของขาดตลาดพร้อมจากลูกแม็กตอนนี้ ลูกแม็กใช้ดีจริงๆเด้อจ้า แม่แม่ซื้อไปก็ว่าใช้ดีถึกใจหลายว่าซั่น แม็กตัวนี้มันเพิ่นปากกว้างพี่น้องข้อดีของเพิ่นนะเวลาเฮ็ดงานใบตองแล้วเฮ็ดง่ายเด้พี่น้องจ้าแม็กปากกว้าง เหมาะกับงานใบตอง นี่เห็นบ่เวลาพับใบตองแม่เวลาเฮานุ่งอันผ้าห่มนี่ผ้านุ่งนี่ให้เฮาเฉียงเฉียงลงมาแนวนี้จ้ะบ่ให้ตรงชะลืดบางคนเฮ็ดมาตรงชะลืด และกระทั่งข้างนี่ต้องตัดตลอดพี่น้องจ๋าการเข้าช่อแม่บายศรีแบบโบราณก็ได้ถ้าบ่ตัดมันเป็นอย่างว่ามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วบ่สวยพี่น้องมันใหญ่เกินหั้นนะ บายศรีพรมนี่ก็จะประกอบด้วยแม่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายๆคนบ่ฮู้นะจ๊ะบายศรีพรมนี่ประกอบด้วยแม่สิบหก สี่แม่เป็นหลัก แซมด้วยแม่เก้าพี่น้องจ๋า แม่สิบหกจะรับแม่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่สิบหกจะรับแม่เก้า แม่เก้าจะรับแม่ห้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เอิ้นว่าบายศรีพรมเปิดทรัพย์รับทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เอิ้นบายศรีพรมเปิดทรัพย์บางคนก็เอิ้นบายศรีพรมรับทรัพย์พัชชาก็เลยเรียกบายศรีพรมเปิดทรัพย์รับทรัพย์เลยเนาะจ๊ะ แล้วแต่คนจะเอิ้นเนาะจ๊ะ ก็จะมีบายศรีพรมหน้านางอีกพี่น้องจ๋า อืมบายศรีพรมหน้านางก็จะบ่มีตัวรับเนาะพี่น้องเนาะ หรือหรือว่าอาจจะมีตัวรับแต่บ่มีตัวแซม ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องบายศรีก็ได้พอคร่าวๆ หลายบายศรีนี่มีหลายประเภทมื้อก่อนมี เอฟ ซี ทักพัชชามาว่าพัชชาแม่จะเอาบายศรีพรมไปสู่ขวัญได้ไหมพัชชาก็เลยบ่แนะนำเลยพี่น้องบายศรีพรมนี่เป็นบายศรีสูงได้พี่น้องจ๋าบายศรีขั้นสูงเลยจ้ะอืม สิเว้าอะไรก็ได้ ใช้บวงสรวงใช้บูชาพระได้พี่น้องแต่บ่แนะนำเอาไปสู่ขวัญเด้อบายศรีพรมบายศรีสู่ขวัญก็คือบายศรีสู่ขวัญและบายศรีสู่ขวัญกับบายศรีพรมมันต่างกันแนวใดบายศรีสู่ขวัญนี่พัชชานะลงท้ายด้วยเลขคีก ตามฮีตผู้เฒ่าเพิ่นว่าคีกอยู่คู่นี้พี่น้องจ๋างานมงคลทุกมางานมงคลทุกอย่างพี่น้องจ๋าลงท้ายด้วยเลขคีกเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า อืม พอเป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นก็จะตรงนะนี่เนาะแม่บายศรีของเฮา เวลาเข้าช่อแบบนี้ เพิ่นจะตรงนะนี่ ตรงนั้นนี่ก็สวยได้พี่น้องเวลาไปประกอบนะ แต่มื้อนี้พัชชาใส่ลวดลงไปแล้วพัชชาก็จะดัดงอให้เพิ่นโค้งจักหน่อย คือโค้งแบบเราสามารถใช้มือดัดโค้งได้ เราอยากได้โค้งส่ำใดงอส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พัชชาบ่ได้เสร็จโต่งเด้อจ้า พัชชาจะเอาแช่น้ำสารส้มเอาเนาะ แช่น้ำสารส้มกับแช่น้ำเอ็มร้อยพี่น้องจ๋า อืม แช่น้ำเอ็มร้อยห้าสิบกับน้ำสารส้ม เดี๋ยวใบตองพวกฝุ่นเป็นอย่างที่ก็ใบตองเพิ่นก็จะรุดออกเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้แม่บายศรีแบบโบราณแม่สิบหกสวยๆแบบนี้พี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามและก็ง่ายพร้อมพี่น้องแม่บายศรีแบบนี้เวลาเอ๊ดอกไม้ออกมาแล้วงามพัชชามากพี่น้องจ๋าเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันแบบประกอบแล้วพี่น้องจ๋าว่าจะสวยส่ำใด สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อน ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้า ไปแล้วจะพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า